นี่ครับ ยืนยืนมัดนะครับ อืมหมุนไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดเนาะ มัดเหล็กนี่นะครับผู้ใดสอบทักษะมาก็ได้
ถนัดซ้ายหมุน
เอามือไปบังเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ถนัดซ้ายหมุนไปทางซ้าย ถนัดขวาหมุนไปทางขวา
เอาไหมเอาไหมเอาเออ เออหมุนทางไหนก็ได้เอามือจ่อๆมาเนี่ยเอา ใช้มือให้จ่อๆเลยเอาเสียวแล้วอย่าบังมือ
เอามันบ่ถนัด
มันซูม เอาอีกเทียนึงเอาเทียนึงมัดหม่องเก่าละ ให้เพิ่นมึงกันนะ
ตายแล้ว
มัดหม่องนี้มัดหม่องนี้ข้างนอกเนี่ยเออ
เอามันก็มีหลายเส้นแท้
เออมัดก่อน มันบังมันบ่ได้มุมกล้องเพิ่นบ่เห็น
อืม
เออมัดมัดเนี่ยมัดเนี่ยหม่อง
เอาไม้หม้องนี้เอาไม้
หม่องเก่าหม่องเออหม่องนั้นเอ้า
เอา
นี่ครับ อืมอย่าบังมือเออ
กระปัง
เอาไหมเอาไหมอีกอันนึง ปาดลมบาดสิแรง เออเอาพอ บรรยากาศช่วงหน้าหนาวนะครับ ตัดเหล็กครับมื้อนี้ งานก่อสร้าง ตัดจากนี่ไปถึงนู่นครับ ประมาณหนึ่งกิโล ตัดแล้ว ใช้เครื่องตัดเหล็กนะครับ นี่ครับ
ช่างเหล็กครับมื้อนี้
เป็นช่างเหล็กนะครับ
ช่างเหล็ก
ช่วงหน้าหนาวครับ งานก่อสร้างช่วงหน้าหนาวนะครับวันนี้สี่องศาครับผม อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ
ใส่ใส่ใส่สุด
นี่ครับ <laughs> ทุด
หนาว อากาศหนาวครับ
<laughs>
ใส่สุด
จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหลายๆอย่างมาให้มึงครับ วันนี้ตัดเหล็กใช้เครื่องตัดเหล็กแล้วก็คาราต้าตัดนะครับ สองคนครับ หนักว่าครับ
อืม หนัก
ตัดเหล็ก
ตัดเหล็ก
ใช้คาริต้าไปแล้ววันนี้เอาเครื่องตัดเหล็กมาตัดครับโอ้ขึ้นหนักจังวะ
ตัดเหล็กครับมื้อนี้ ตัดออกมันยาว
ตัดเหล็กครับงานตัดเหล็กมาเลย หนักทุด โอ้ อันนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบโลได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย้อนแสง
อ่ะ
เดี๋ยวข้างตัดอีกกันนะ โอ้หนัก นี่นะครับงานมีหลายอะไรอย่าง ตัดเหล็กมัดเหล็ก ดัดเหล็ก ตัดเหล็กสองคนครับ วันนี้จากนี่ถึงนู่นประมาณ หนึ่งกิโลกว่านะครับ ตัดแบบนี้ครับ มากไปแล้วก็สิตัดทิมแล้วก็จะได้เทปูนนะครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ ใครที่ถามมา ทำหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเหล็กช่างไม้นะครับ แล้วก็แผนกทั่วไปนะครับ อันนี้แผนกไปทั่วครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดเหล็กต่อครับ หนัก ด้านล่างกำลังรื้อสายไฟนะครับ